กระบอง
อืม
นะครับเสียง
ค่ะ
ใช้โล่กันดันออก
อืม
นะครับ ขั้นต่อไปซึ่งเป็นขั้นที่รุนแรงที่สุดร้ายแรงที่สุดที่จะกระทำได้
ค่ะ
คือการใช้แก๊สน้ำตา
อืม
นะครับ
เขาจำกัดไหมว่าต้องเป็นชนิดขว้างชนิดยิงอะไรยังไงไม่ไม่แล้วโยนมาจากเฮลิคอปเตอร์นี่เขาทำกันไหมคะ
ไม่มีใครเคยทำ นะครับ รัฐบาลอเมริกันเนี่ย เคยใช้ ในสงคราม ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับรู้สึกในสงครามอัฟกานิสถาน แล้วกลาโหมอเมริกันเองก็ ต้องหยุด นะครับเพราะมันเป็นภัยมันเป็นเป็นผลร้าย ต่อ ต่อผู้คน
ค่ะ
นะฮะ ดังนั้นการที่ ที่รัฐวางรัฐบาลวางแผนดำเนินการสลายการชุมนุมในลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันเป็นการกระทำที่ ที่ไม่สมเหตุสมผล นะครับ แล้ว การที่ใช้ทหารทั้งหมด โดยไม่มีไม่มีตำรวจร่วมด้วยเลยเนี่ยปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับแล้ว ยุทธภัณฑ์ที่ใช้เนี่ยมันเป็นยุทธภัณฑ์สงครามทั้งหมด ตัวโฆษก เองสอชเองพันเอกสรรเสริญเองก็ยอมรับว่า ใน การชุมนุมเนี่ยในการมาสลายการชุมนุมเนี่ย ก็มีการติดอาวุธและกระสุนจริง โดยเฉพาะ ชั้นระดับผู้บังคับหมู่ขึ้นไป
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะยับยั้ง นะฮะโดยอ้างว่าจะยิงขึ้นฟ้า เพราะฉะนั้นในในในยามหน้าสิ่วหน้าขวานเนี่ย มัน บอกไม่ได้ว่าการตัดสินใจการใช้อาวุธและกระสุนจริงนั้นนะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อืม
แล้วมันเป็นผลอย่างไร ที่ทำให้เกิดความเสียหายถึงขนาดนี้
ค่ะ
นะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า ในเรื่องของของการใช้กำลังทหารเข้าสลายการชุมนุมเนี่ย โดยหลักสากลแล้วเนี่ยเขาไม่ทำกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจการดำเนินการ ยุทธการหรือวางแผนในการสลายการชุมนุมในคราวนี้เนี่ย ต้องหาผู้รับผิดชอบจริงๆนะครับ วงล้อของกรรมเนี่ยมาอย่างนี้ ผมเห็นภาพคุณอภิสิทธิ์ ท่านนายกอภิสิทธิ์สมัยเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน
ค่ะ
ไปร้องทุกข์ต่อปปชนะครับต่อกรณีการสลายการชุมนุมเจ็ดตุลาของท่านนายกสมชาย ท่าน รองนายกชวลิต ท่านพัชรวาทและท่านสุชาติ จนเป็นผลที่ทำให้ปปช ชี้มูล นะฮะ อีกไม่วัน วันสองวันเนี่ยผมคงเห็นภาพ ที่ทาง พรรคเพื่อไทย คงไปร้องทุกข์ปปช ต่อกรณีการสลายการชุมนุมวันที่สิบเมษายน นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเห็นว่ามัน วงล้อของกรรมเนี่ย มันหมุนกลับมาได้เร็วมากเลย เพราะฉะนั้นถึงวันนี้เวลานี้เนี่ย สิ่งที่ผมสับสน เครียด แล้วก็รู้สึก มากที่สุดก็คือว่า ผมยังไม่ได้เห็นการแสดงท่าที ของ รัฐบาล
ค่ะ
และฝ่ายความมั่นคง
อืม
ที่จะหาแนวทางในการ ยุติ ความรุนแรง ด้วยสันติวิธีอย่างจริงจัง นะครับ ยังมีการ พูดตอกย้ำ ถึงการบังคับใช้กฎหมาย ถึงการกล่าวหาผู้ชุมนุม คือพูดง่ายๆว่าปิดทางออกในทุกประตู เมื่อปิดทางออกในทุกประตูเนี่ย จะเห็นสังเกตได้เลยนะครับว่าความรุนแรงเริ่มแผ่ขยายออกไป จากพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ออกไปไกลเลย
ต่างจังหวัด
ไปตามต่างจังหวัดต่างๆแล้ววันนี้เวลานี้เนี่ย ฝ่ายความมั่นคงและรัฐบาล ได้เรียกกำลังพล ทางทหาร ตำรวจ มาจากต่างจังหวัด เพื่อมารักษาความสงบเรียบร้อยภายในกรุงเทพ และโดยวัตถุประสงค์อย่างอื่น ที่เราก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่าอาจจะมาเข้ามาสลายการชุมนุมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ รวมทั้งข่าวลือที่แพร่แพร่สะพัดออกไปว่า ต้องทำแน่ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำให้สัมภาษณ์คำแถลง ของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ คือโฆษกสอชเนี่ย ถ้าเอาคำพูดคำให้สัมภาษณ์ของ ท่านพันเอกสรรเสริญมาเรียงดูเนี่ย มันเป็นเต็มไปด้วยข้อความที่ไม่ได้มีอะไรบอกบ่งบอกถึง เรื่องสันติวิธีอยู่ในนั้นเลย มีแต่เรื่องการกล่าวหา แล้วเรื่องการขู่ว่า จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด นะเพื่อให้การปฏิบัติตามกฎหมายรักษากฎหมาย รักษาความสงบกลับคืนสู่สภาพปกติอีกแปลตรงๆว่า ฟังพันเอกสรรเสริญแล้วเนี่ยวิญญูชนปกติธรรมดาเนี่ยแปลได้เลยว่า ต่อไปนี้เนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะ เจรจาอะไรกันต่อไปอีกนอกจากจะใช้กำลังเข้าบังคับ ส่วนจะทำเมื่อไหร่อย่างไรนั้นเนี่ยยังมีกระแสออกมาชัดเจนนะครับว่า รอเมื่ออ่อนล้าเมื่อสมควรเมื่ออะไรต่างๆเหล่านี้ นะฮะจนกระทั่ง ขณะนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอก มันความขัดแย้งเนี่ยมันมันไม่ได้จำกัดพื้นที่ ในแค่นี้ที่เราเห็นอยู่ในกทม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ มันออกไปไกลเกินกว่าที่เราจะคาดคิดได้ นะครับเพราะฉะนั้นความสูญเสียเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลุกระดมให้เกิดความเกลียดชัง จะสังเกตว่าผมไม่เข้าใจคนไทยเนี่ย เอาอะไรมาคิด นะฮะในเว็บเนี่ยจะเห็นเลยนะเข้าไปในเว็บต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ามีการต่อต้านกันเองแต่ละฝ่าย รวมทั้งมีการฝ่ายสนับสนุนให้
ใช้กำลัง
รัฐบาลใช้กำลังปราบปรามโดยเด็ดขาดโดยเด็ดขาด ผมไม่ทราบว่าคนเหล่านี้มีจิตใจทำด้วยอะไร เรามีวิธีการเรามีทางออกที่เหมาะสมที่ดีกว่า นะครับ ผมเสนอแนวทางไว้นี่นะฮะว่า ถ้าตราบใดเนี่ย แต่ละฝ่ายไม่ว่าจะฝ่ายนปชฝ่ายรัฐบาล ไม่นั่งลงและ กุมสติตั้งสติกันให้แน่ให้แน่วแน่ว่า เราจะทำอย่างไรก็ตามให้บ้านเมืองมันเดินต่อไปได้ ให้ประชาชน มันมีความสงบสันติกันต่อไปได้เหมือนอย่างที่เรา เคยเป็นกันอยู่มาช้านานเนี่ย เราต้องนั่งใคร่ครวญเราจะเอาอะไรมาแก้ปัญหาตรงนี้ คำตอบก็คือว่าถ้าต้องการสันติ หนึ่งต้องเจรจากัน
อืม
ต้องถอยกัน
ค่ะ
ถอยอย่างจริงจังเลยนะครับแล้วฟังกันอย่างจริงจัง ผมผมว่าข้อเสนอของ อาจารย์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าท่านเนี่ย นะฮะนำโดยท่านดรชาญวิทย์เกษตรศิริท่านดรนิธิเอียวศรีวงศ์เนี่ย ท่านอาจารย์ชยันรัชกูลเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะฮะ ก็เสนอว่าสามเดือน ถ้ายุบสภาภายในสามเดือนเนี่ย แล้วก็เลือกแล้วก็เลือกตั้งในสี่สิบห้าวัน
อืม
มันก็คือสี่เดือนครึ่ง
ค่ะ
ซึ่งสามารถจะลงตัวได้ภายในครึ่งทางระหว่างนปชกับรัฐบาล ก็ไม่เห็นมีใครดำเนินการ
อืม
นะครับนอกจากนั้นแล้วเรื่องสุดท้ายที่อยากพูด วันนี้เวลานี้เนี่ย เมตตาธรรมในหัวจิตหัวใจคนไทยไปไหนหมด เราไม่รู้จักที่จะเมตตาต่อกันเลย ที่จะรู้จักที่จะแพ้เป็นชนะเป็นและรู้จักให้อภัยกันได้ วันนี้ถึงเวลาที่เราต้อง forget and forgive
อืม
คือรู้จักลืมเรื่องที่แล้วมาทั้งหมดและพร้อมที่จะให้อภัยกันเพื่อที่จะให้ประเทศชาติเดินหน้าไป
ค่ะ
ต้องรีเซ็ตกันใหม่ทั้งหมด
อืมค่ะ
ด้วยศูนย์
ค่ะท่านอาชิรวิทย์ฉายภาพกว้างเลยนะคะว่าขั้นตอนการสลายชุมนุมนี่เป็นยังไงแล้วเสนอทางออกด้วยกลับมาที่ประเด็นของอาจารย์ศิโรตม์อีกครั้งหนึ่งได้ฟังขั้นตอนต่างๆแล้วกับปฏิบัติการวันนั้นอาจารย์มองว่าอะไรเป็นจุดอ่อนเป็นความผิดพลาดที่ให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นมา
ความผิดพลาดของรัฐบาลก็คงจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่เราพูดกันเยอะใช่ไหมครับเรื่องการการสลายการชุมนุมการใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือในการสลายการชุมนุมการออกออกกฎหมายซึ่งละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานประชาชนทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่คงพูดกันเยอะนะครับผมอาจจะอยากพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการสลายการชุมนุมในวันนั้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ทหารเข้ามาควบคุมการชุมนุมของฝ่ายเสื้อแดงอย่างเต็มรูปแบบ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายที่สุดและเป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่า วิญญูชนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสีเหลืองหรือสีแดงหรือสีอะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่ควรจะยอมรับเรื่องแบบนี้เลยแม้แต่นิดเดียว นะครับเหตุผลคืออะไรเหตุผลคือ สังคมไทยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายกับการที่เอาทหารสลายการชุมนุมมามาแล้วหลายครั้ง ใช่ไหมครับสิบสี่ตุลาคมหนึ่งหกก็มีการ ใช้ทหารเข้ามานะครับพฤษภาคมสองห้าสามห้าก็มีการใช้ทหารเข้ามาแล้วความสูญเสียในเหตุการณ์พฤษภาคมสองห้าสามห้าเนี่ยนะครับนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการเยอะแยะนะครับบางชุดก็มี ท่านอานันต์เป็นประธานอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
เราไม่ควรจะเอาทหารมาสลายการชุมนุมอีกเลยไม่ว่าจะในเงื่อนไขใดก็ตามนะครับเพราะทหารไม่ได้รับการฝึกฝนให้สลายการชุมนุมอันที่สองคือทหาร
อืม อืม
ถูกบังคับบัญชา ด้วยด้วยกฎหมายด้วยคำสั่งของของผู้บังคับบัญชาอะไรก็ตามแต่จนถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งให้ใช้กำลังในทางที่ผิดเนี่ยมันนำไปสู่ความสูญเสียของประชาชนได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สังคมไทยพยายามจะสร้างกันมาตลอดหลังปีสามห้าเป็นต้นมาคือการพยายามกันทหารออกมาจากการควบคุมการชุมนุมโดยสันติของประชาชน
ค่ะ
นะครับมีมีความพยายามจะทำหลายเรื่องเช่นการตั้ง หน่วยเพื่อฝึกทหารฝึกตำรวจในการควบคุมฝูงชนอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์วันที่สิบเมษายนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของทุกเรื่องนะครับเรายอมรับว่าการเอาทหารมาสลายการชุมนุมเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม อืม
นะครับสิ่งที่รัฐบาลเคยอ้างก่อนวันที่สิบเมษายนว่าอย่างไรก็ตามก็จะไม่ใช้ทหารสลายการชุมชุมนุมเนี่ย พอหลังวันที่สิบเมษายนเนี่ย รัฐบาลกลืนน้ำลายตัวเองหมดเอาทหารมาใช้ควบคุมการชุมนุมทุกวันจนถึงขั้นที่เอาทหารมาล้อมผู้ชุมนุมที่ราชประสงค์ใช่ไหมครับแล้วก็ติดอาวุธจริงๆอย่างเปิดเผยแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่อันตรายและเป็นเป็นเรื่องที่ประเทศที่เจริญแล้วที่ไหนเขาไม่ทำกัน
แต่บางคนก็มองว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นที่ให้ทหารเข้ามาก็เพราะการประสบความสำเร็จเมื่อเมษายนปีที่แล้ว
นั่นก็ เป็นความเข้าใจของรัฐบาลซึ่งผมคิดว่า มันไม่ช่วยให้ปัญหามันมันมันดีขึ้นนะครับคือคือประเด็นก็คือว่าการที่เราไม่ควรจะเห็นด้วยกับการเอาทหารมาสลายการชุมนุมมาควบคุมการชุมนุมเพราะว่ามันมีหลักอยู่สองสามเรื่องที่ที่เขายึดกันเรื่องที่หนึ่งก็คือ
อืม
เมื่อไรก็ตามที่เอาทหารมาสลายการชุมนุมมาควบคุมการชุมนุมเนี่ย ความปลอดภัยของชีวิตผู้ชุมนุมเนี่ยมันต่ำลง ความปลอดภัยของชีวิตผู้ชุมนุมมันต่ำลงหมายความว่าอะไรหมายความว่าโอกาสที่ผู้ชุมนุมจะถูกรัฐฆ่าเนี่ยมันมีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรัฐไหนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตามเนี่ยประเทศที่เป็นประชาธิปไตยก็ถือว่ารัฐบาลเนี่ยเกิดขึ้นเพราะภาษีของประชาชนใช่ไหมครับคนมีอำนาจรัฐมีขึ้นมีอำนาจรัฐขึ้นไม่ได้เพราะประชาชนให้ความเห็นชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักใหญ่ก็คือรัฐเนี่ยฆ่าประชาชนไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนไม่ว่าจะเป็นรัฐฝ่ายไหนก็ตามจะเป็นของคุณรัฐบาลคุณทักษิณรัฐบาลคุณชวนรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์หรือรัฐบาลไหนก็ตามเนี่ยฆ่าประชาชนไม่ได้หลักใหญ่คือเรื่องนี้
ค่ะ อืม
นะครับส่วนส่วนเรื่องรองๆว่าถ้ามีการปะทะระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐจนเกิดการสูญเสียเนี่ย นั่นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแต่โดยหลักใหญ่คือรัฐเนี่ยสลายการชุมนุมจนฆ่าประชาชนไม่ได้นะครับอันที่สองก็คือว่า เขามีความเชื่อกันว่า สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมของประชาชนเนี่ยมันเป็นสิทธิพื้นฐานขั้นที่สุดของประชาธิปไตย นะครับเหตุผลที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานก็คือ สังคมประชาธิปไตยมันต้องมาจากความเห็นชอบของประชาชนใช่ไหมครับทีนี้ถ้าประชาชนเขามีความเห็นกันอย่างใดอย่างหนึ่งในทางที่ต่างกับรัฐบาลเนี่ยเขามีสิทธิ์รวมตัวได้ นะครับสิทธินี้เป็นขั้นสิทธิขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นที่รัฐเนี่ยไม่ควรเข้ามาละเมิดเลยแม้แต่น้อยนิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใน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 บริบทแบบนี้เนี่ยนะครับการสลายการชุมนุมที่สิบเมษายนหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย มันล่าให้ทุกอย่างมันมันมันเสื่อมเสื่อมเสื่อมสภาพลงไปนะครับอย่างที่ท่านอัจฉริยะพูดเรื่องกรรมเรื่องอะไรผมอาจจะขยายความว่า เรากำลังมองสภาพของสังคมไทยซึ่งเดินไปในทิศทางของการใช้ความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรา หลังพฤษภาเนี่ยเราเราต่อต้านกันมาว่าทหารอย่ามายุ่งกับการชุมนุมแม้กระทั่งพูดกันถึงว่าทหารอย่ามายุ่งกับการเมืองอย่างเด็ดขาดใช่ไหมครับมีการพูดกันถึงขั้นที่ว่า
อืม อืม
เอ่อ เอาหน่วยทหารสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการรบเนี่ยหรือการควบคุม พื้นที่ในเขตกรุงเทพเนี่ยออกไปข้างนอกกรุงเทพได้ไหมเพื่อที่จะทำให้การปฏิวัติรัฐประหารมันทำได้ยากๆไปไกลกันถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
หลังจากปีสี่เก้าเป็นต้นมาเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่า เรายอมรับให้ทหารเข้ามาจัดการชุมนุมมากขึ้นเรายอมรับการรัฐประหารมากขึ้นเรายอมรับการที่
อืม
อดีตผู้นำคณะรัฐประหารเนี่ยเข้ามาเป็นรองนายกรัฐมนตรีหรือว่าทหารเข้ามาควบคุมเกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญมากขึ้นแล้วผมคิดว่า
อืม ค่ะ
กรรมที่ท่านอัจฉริยะพูดในความหมาย ในความหมายนี้ก็คือว่า ความรุนแรงนะครับที่เกิดขึ้นจากการกระทำของทหารเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากปีสองห้าสี่เก้าเป็นต้นมาแล้วมันยิ่งยิ่งทำไปยิ่งอยู่กันไปแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ครับสิ่งที่ มองมองมองถึงอนาคตอีกห้าปีแล้วถามถามว่าคนในอนาคตก็จะมองเหตุการณ์วันที่สิบเมษายนยังไงผมคิดว่าไม่มีใครเข้าใจได้ว่าทำไมการชุมนุมเรียกร้องให้ยุบสภาเนี่ย ซึ่งเป็นการเรียกร้องขั้นพื้นฐานของประชาชนมากๆเนี่ยจบลงด้วยการถูกปราบและมีคนเสียชีวิตไปยี่สิบกว่าคน
อืม ค่ะ
ที่จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
หรือว่านายกมาแสดงความรับผิดชอบใช่ไหมครับแล้วที่มันมันน่าเศร้าใจกว่านั้นก็คือว่าสิ่งที่รัฐบาลพยายามพูดก็คือว่า ทำให้คนที่ตายเนี่ยเป็นคนผิด นะครับคือชีวิตคนเสื้อแดงเนี่ยมันไร้ค่าจนกระทั่งแม้กระทั่งเขาถูกฆ่าตายเนี่ยเขายังผิด
อืม
นะครับกลายเป็นคนที่ก่อความไม่สงบกลายเป็นคนก่อการร้ายกลายเป็นคนที่เป็นมือที่สามไปนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ รัฐบาลประชาธิปไตยไม่ทำกันนะครับและผมคิดว่าแม้กระทั่งรัฐบาลเผด็จการเนี่ย ก็ไม่ใช่รัฐบาลเผด็จการทุกที่ที่จะจะใจกล้าทำกับประชาชนได้ขนาดนี้ถึงขั้นที่แม้กระทั่งคนตายเนี่ยก็ยังผิด
อืม
นะครับการที่รัฐบาลเราทำให้คนตายเป็นคนผิดได้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นการล้มละลายทางศีลธรรมมากๆของของประเทศเราแล้วในปัจจุบันซึ่งน่าเสียใจว่ามีคนจำนวนมากเชื่อแบบนี้ด้วย
ค่ะทั้งสองท่านนะคะได้ฉายภาพของบทเรียนจากการสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบ เมษายน แล้วก็เรียกร้องความรับผิดชอบจากผู้นำฝ่ายบริหารต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะช่วงหน้าเรายังพูดคุยกันต่อนะคะถึงประเด็นความเหมาะสมนะคะของการสลายการชุมนุมเพราะว่าแน่นอนว่าการชุมนุมนั้นยังไม่สิ้นสุดลง แล้วในอนาคตนั้นจำเป็นหรือยัง